สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนมื้อนี้นะคะสิมาส่งข่าวนะคะ เพราะว่าสิออกจากงานเก่าแล้วนะคะวันศุกร์หน้าสิเปลี่ยนงานใหม่ คนเฮามันต้องมีการพัฒนาเนาะจากเป็น domestic ก็คืองานแม่บ้านทั่วไปคำว่างานแม่บ้านมันก็มีทุกอย่างนะคะซักผ้าทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดห้องทุกอย่างค่ะคล้ายๆว่า basic ทุกอย่างที่ว่าเกี่ยวกับงานบ้านเฮาน่ะคือเอิ้น domestic บาดแต่ว่าสิเปลี่ยนงานใหม่แล้วไปเป็น carer คล้ายๆว่าดูแลการดูแลผู้เฒ่า การpersonal hygiene คือว่าไปซอยเขาการแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำฟังเบิ่งคือจั่งมันง่ายแต่มันบ่ได้ง่าย <laughs> เพราะว่าคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือหมายถึงว่าเขาช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้เขาเลยต้องการคนสิไปช่วยมันก็เลยต้องไปฝึก ไป training จั่งซี้นะคะ ในการเฮ็ดงานก็ไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เคยเฮ็ดแล้วปีกาย แต่ว่าต้องหยุด ก็เลยสิกลับไปเฮ็ดใหม่อีก เพราะว่าสามีอยู่บ้านแล้วเลยสามารถสิช่วยเรื่องไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนได้ช่วยเหลือในการดูแลลูกในบ้านได้ คนเรามันต้องช่วยกันทำมาหากินเนาะ <laughs> ก็เลยสิเปลี่ยนงานสิออกงานวันศุกร์หน้าพอดีก็ปิดเทอมพอดีไปเรียบร้อยแล้ว ตกลงได้งานใหม่เรียบร้อยแล้วก็มาส่งข่าวดีนะคะ บอกว่าเปลี่ยนงานได้แล้ว <laughs> พัฒนาเจ้าของงานใหม่ที่ไปเฮ็ดสามารถสิไปเรียนเพิ่มเติมได้เพิ่มวุฒิคือการเพิ่มความรู้แล้วเราก็สามารถเงินค่าชั่วโมงที่เราเฮ็ดก็เพิ่มขึ้นตามที่เราไปเรียนไปสอบนะคะเอิ้น NVQ ก็สิมีจาก1 2 3ไปจั่งซี้นะสามารถสิเรียนเพิ่มแล้วก็สามารถคันเราเรียนเพิ่มไปแล้วเราก็สามารถที่จะเฮ็ดงานที่สูงขึ้นไปอีกจักหน่อยได้จั่งซี้เงินก็ดีgood for future คันอยากเป็นหางานใหม่อีกก็ได้อีก คนเรามันต้องมีการ active นะคะ นี่ค่ะชีวิตแม่บ้านในเมืองนอก บางคนเขาก็สบายค่ะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานก็ได้ แต่ว่าดิฉันคือว่าล่ะ คนเรามันต้องช่วยกันทำมาหากิน สามีก็เขาก็ดูแลทุกอย่างแล้วเราก็คือจั่งครอบครัวคนทั่วไปนี่ล่ะค่ะ คนเรามันก็ต้องทำงานช่วยกัน อะไรก็สิง่ายขึ้นคันอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากไปนั่นอยากไปนี่ คนเร เนาะ ลาวก็บ่ได้รวยคือว่าล่ะ แล้วจั่งใดสิมาคุยให้ฟังใหม่นะคะ ว่างานใหม่เป็นจั่งใด แต่ว่าตอนนี้ก็เอนจอยกับงานเก่าอยู่ ประมาณว่าเฮ็ดงานหยังก็ต้องมีใจฮัก แล้วงานนั้นสิออกมาดี ดิฉันทำงานเป็น domestic แม่บ้าน ก็ฮักในสิ่งงานที่ทำ บ่แม่นว่าทำไปญ้อนบ่มีหยังเฮ็ด ก็ฮักในสิ่งที่เฮ็ดนะคะ งานมันถึงสิออกมาดี สวัสดีค่ะ